ถ้าเพื่อนๆใช้แอปพลิเคชันต่างๆของ Google ไม่ว่าจะเป็น Gmail Google Keep Google Document หรือเอกสาร และ Google Sheet หรือแม้กระทั่ง Youtube ก็ตาม เพื่อนๆจะต้องการปิดแอปตัวใดตัวหนึ่ง เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดที่ตัวกากบาทตัวด้านข้างของแอปนั้นๆ ก็ทำการปิด แต่นี่จะเป็นการปิดเฉพาะบางแอปที่เพื่อนไม่ใช้เท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะออกจากแอปในตระกูลของ Google เพื่อนๆสามารถที่จะออกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เลย อย่างเช่นผมเข้า Youtube ผมก็เข้าไปทำการออกจากระบบ แอปพลิเคชันอื่นๆ ก็จะทำการปิดไปด้วย เมื่อเราเข้าไปใช้มันก็จะแจ้งให้เราว่าปิดไปแล้ว เราเข้าไปดู มีการแจ้งเตือนว่าโหลดเว็บไซต์ซ้ำใหม่ เพราะว่าเพื่อนๆให้ทำการเพื่อนๆก็กดโหลดใหม่เพื่อที่จะเข้าใหม่ครั้งหนึ่ง ก็ทำการล็อกอินเข้าใหม่เหมือนเดิม เมื่อเพื่อนๆทำการที่จะล็อกอินแอปพลิเคชันเครือข่ายของเพื่อนเพื่อนๆก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าปกติก็ใส่ password เข้าไป ผมนิยมใช้ล็อกอินเข้าเข้าไปในแอปของ Gmail จากนั้นเพื่อนๆก็เลือกที่จุด เก้า จุดที่มุมบนด้านขวาเพื่อที่จะเข้าแอปพลิเคชันต่างเช่น Youtube หน้าเว็บของ Youtube หรือจะเป็นแอปของ Sheet ก็คือคล้ายๆ Excel เพื่อนๆก็สามารถที่เข้าเลยโดยที่ไม่ต้องเข้า password ใหม่อีกครั้งหนึ่ง